ปาด
บ่คิดว่าสิมาเจอเห็ดละโงกเลยพ่อพี่น้องจ๋านี่
บานเบิดแล้ว
บานเบิดเลยนี่ก็ยังบ่ได้ย่างเลาะทั่วได้นี่เนาะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่นครับ ละโงกเหลือง
พ่อแม่พี่น้องมึงจ้ะ มาก็เว้าบัดนี้ แข่งกันอ่ะล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเฮาจังมาแกงจ้ะ
พา
มาจักหน่อยบ่
แม่นพาจักหน่อย มาดอกใหญ่โพดมันยำยาก <laughs> ลงไปเลยครับ กินหอม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
เบอร์นี่พาพี่น้องมาหาเลาะเก็บเห็ดพ่อพี่น้องจ้าว่าทุกๆปีอ่ะหลังจากที่เฮาลอยกระทงเสร็จเนาะเห็ดปวกเพิ่นก็สิเริ่มออกเนาะพี่เนาะก็เลยพากันมาเลาะหาเบิ่งเห็ดปวกพ่อพี่น้องเบิ่งผลงานเห็ดปวกน้องอิ๋ว ออกดอกสองดอกนี่จ้ะเลาะทั่วมืดได้3ดอกสำนี่แหละแต่ที่ดีใจแน่กระดอกนี่แหละพ่อพี่น้องจ๋าดอกเดียวพอป่นดอกบักใหญ่เลยเนี่ยเพิ่งเจอแค่นี้เลยพ่อพี่น้องเห็ดปวกปีนี้บ่รู้ว่าสิออกแบบใดกับ
เดาบ่ถึกเลยเนาะ
แม่นวันนี้พากันมาล่อหาป่าที่เฮาเก็บเห็ดละโงกประจำนี่ มาเจอเห็ดละโงกพ่อพี่น้องจ๋านี่ วันนี้พากันมาล่อหาเห็ดปวกจังไดจังมาเจอเห็ดละโงก
<laughs>
มานี่
เห็ดละโงก
นี่ กำลังไข่เลยพ่อพี่น้องจ๋าสงสัยสิลากออกเพราะว่าฝนตกเนาะ
แม่น
ช่วงนี้ก็สิเป็นแบบว่าฝนตกหลายหลายพ่อพี่น้องจ๋าบ้านน้องอิ๋วน่ะ พากันมาเลาะหาเห็ดปวกกันเลยมาพอเห็ดละโงก เอ้าเจอเห็ดอีหยังก็เอาคือเก่าพอจะได้ไปแกงตื่มกันเด้พ่อพี่น้องจ๋าเมื่อกี้นี่ย่างลงมาค่ะอย่าว่าแต่ออกเลยบานเน่ามืดนี่พ่อพี่น้องน้องอิ๋วบ่ได้มา บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิลักออกดิสัน
แม่นครับ
ก็พากันมาเลาะเบิ่งเห็ดปวกก็มาเจอเห็ดละโงกพ่อพี่น้องจ๋า มาซอยกันสอดส่องมาทางพี่บัดนี้ พี่ย่างมาเลยพี่ อู้พ่อพี่น้องจ๋าถ้ามาไวกว่านี้หรือมาเมื่อวานนี่สีงามเด้เนาะพี่ฟิล์มมาเบิ่ง คุณ
โอ้ยจนว่าบานเบิดแล้วครับ เอาได้อยู่บ่น้องอิ๋ว อุ้ยบานเต็มตาเลย ปาด
บ่คิดว่าสิมาเจอเห็ดละโงกเลยพ่อพี่น้องจ๋านี่
บานเบิดแล้ว
บานเบิดเลยนี่ก็ยังบ่ได้ย่างเลาะทั่วได้นี่เนาะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่นครับ
มาฮอดก็มาฮอดหม่องนี้ก่อนแล้วก็อันนี้เลยอุ้ยเดี๋ยวน้องอิ๋วถ่ายรูปก่อน <laughs> เดี๋ยวเปิดก่อนเนาะ
เปิดก่อนเปิดก่อนมันมีน้ำยา
เปิดเซลฟี่ก่อนพ่อพี่น้องจ๋า มาเลาะเห็ดปวกจังเลยมาเจอเห็ดละโงก เดี๋ยวพี่น้อง เก็บกันเลยอุ้ย ยังเป็น บานแข็งอยู่ด้วยจ้ะนี่ดอกยังเป็นดอกบานแข็งอยู่บ่แม่นดอกอันนี้เลย เหมือนเดิมเฮาก็สิตัดเอาแล้วก็ หักดอกแยกดอกแยกก้านคือเก่า ปาด บ่ได้เก็บเห็ดปวกก็มาเก็บเห็ดละโงกแทนก็แล้วกันเนาะพี่ฟิล์ม
แม่น
อู้
อุ้ยบ่คิดว่าสิออกเด้นี่เนาะ
แม่นแต่ว่า
เพิ่นได้ฝนหลาย
พูดถึงว่าฝนตกมันก็ออก แต่ว่าเฮาก็บ่ได้มาส่องเบิ่งจักกะปีเนาะ
แม่น
แต่ละปีก็บ่ได้เก็บเด้เพราะแต่ละปีฝนมัน บ่เท่ากันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งสองดอกนี่ พี่ฟิล์มเซลฟี่ใกล้ๆสวยมาก ดอกใหญ่มาก เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งอันเบิ่งเขายิงหมีแล้วก็ไปเบิ่งไม้อื่นๆเบิ่งดูเนาะ
แม่น
เผื่อเพิ่นลักออกดิซะเพราะว่าได้ฝนดีแบบนี้ก็บ่แน่นี่ เฮาก็พอได้แกง ดีนะที่มาเจอเร็วนี่
บ่ได้แกงตื่มอยู่เด้
แม่น เป็นบานที่แข็งจ้ะแต่ถ้ามาเมื่อวานนี้สิสวยมากเลย
แม่น
นี่ เฮาก็สิพอได้ไปแกงใส่อันเห็ดปวกกับเห็ดละโงกแกงใส่กันพะนะ นี่อ่ะพอได้เก็บจ้ะ ไปเลาะเบิ่งอีก
มาพี่มาพี่มาพี่ เร็ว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  เจอเพิ่มอีกแล้วเด้
เนี่ย
นี่บักงามเลย
อุ้ย
บักงามเลย ละโงกเหลือง
ทำไมพี่น้องเบิ่งจ้ะ มาหาเห็ดปวกแต่มาเจอเห็ดละโงก
แม่น
สวยมาก
นี่
สวยมากอีกอ่ะ
โอ้ยดอกบักใหญ่
แม่นดอกแบบชุบรูปพอดีเลยอ่ะ ทางนี้มาเจอเร็วสงสัยเพิ่งเริ่มออกเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าน่าจะเป็นชุดแรก
สิได้มาจอบเบิ่งดูๆเด้เดี๋ยวนี้
แม่นเพราะว่าจังได๋เราก็ต้องมาจอบเห็ดปวกอยู่แล้วจ้ะโอ้ยขอ
แม่นครับโอ้ต่ำกล้อง
ทำกล้อง เพราะเรามาจอบเห็ดปวกเรื่อยๆอยู่แล้ว
นี่
เห็ดปวกมันก็เริ่มกำลังเริ่มออกเหมือนกันจ้ะนี่ดอก ประมาณนี้ หนึ่งดอกโอ้ยบานแล้ว
บานแล้ว
บานอีกหนึ่งดอกบ่ต้องเอาอุ้ย นี่อย่างนี้ ไข่เป็นบ่ ถุงเท้าถุงเท้าบ่ไหวละ แล้วขึ้นดอกเดียวนี่จ้ะ วาสนา กลับมาถึงบ้านแล้วจ้าพ่อพี่น้องจ๋าพากันเลาะทั่วมืดอันบ่เจออย่างเลย เห็ดปวกก็ได้3ดอก นี่ ผลงานของเรา เห็ดละโงกก็ไปเจอช้า
มันบานเนาะ
นี่ก็เลยพากันกลับมาก่อนเพราะว่าเลาะเบิดเช้านึงพ่อพี่น้องจ๋าเลาะแต่เมื่อเช้านึงอ่ะ มืดมืออีหลีได้แค่นี้แหละจ้ะ ต้องเลาะให้มันส่วงใจ ถ้าบ่ซั่นแล้วมันบ่ส่วงใจ ถ้าบ่ซั้นแล้วมันบ่ส่วงใจว่ามันสิออกหรือบ่ออก ออกหลายส่ำใด มีหม่องออกอยู่บ่ ก็เลาะหาเบิ่งหม่องที่เคยเก็บจ้ะ เห็ดปวกก็ได้ ก็เนี่ยส่วงละ เลาะจนส่วงเลย ได้น้อยหนึ่งนี่
ได้แกงหนึ่งอยู่เด้
ได้แกงหนึ่งพ่อพี่น้องจ๋า ก็เลยว่าพากันกลับบ้านมา พาพี่น้องแกงกันต่อดีกว่า พอได้เก็บหน่อยเดียวนึงมื้อนี้ เห็ดปวกก็ไปเลาะอีก ก็บ่เจอเพิ่มเลย ไปหาเลาะบ่องที่เคยเก็บก็ยังบ่ออกเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่นครับ
ยังบ่ออกพ่อพี่น้องจ๋า ปีนี้บ่รู้ว่าสิออกหรือบ่ออก หรือเพิ่นออกช้าเนาะ พี่ฟิล์มก็บ่ฮู้เหมือนกัน
แม่น
ปกติทุกๆ ปีนี่พ่อพี่น้องย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ของน้องอิ๋วเลย ป่านนี้น้องอิ๋วได้เก็บแล้วเด้นี่ ขูดดินออกคร่าวๆ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำล้างเอาจ้ะ ป่านนี้น้องอิ๋วได้เก็บแล้วเห็ดปวกหั่น เห็ดระโงกหั่นบ่ได้เก็บแต่ละปีหั่นจ้ะ เวลาเนี่ยเพิ่นลอยออก เห็ดปวก เห็ดปวกเฮาได้เก็บแล้ว ป่านนี้แม่ติ๊กมาก็จนเมื่อแหละแต่ละปี ปีนี้บ่คือแต่ละปีเนาะ
แม่นอยู่
แต่ละปีก็บ่คือกันอีหลีเด้พ่อพี่น้องจ๋า ปีนี้เห็ดปวกออกหน่อยอีหลี ทางน้องอิ๋วยังบ่ออกสักกะนิดเดียวเลย ที่เห็นไปเก็บๆ นี่ไปเก็บทางแม่น้องเจ้านายพุ้น แต่รอบที่แล้วค่ะ รอบนี้ทางบ้านน้องอิ๋วยังบ่ทันได้ออกเลย รอบแล้วก็รอนี่ก็ยังบ่ออกอีกคือเก่าจ้ะ บ่รู้ว่าเพิ่นสิออกหรือบ่ออก เริ่มท้อแล้วเด้ <laughs> เพราะทุกๆ ปีมันออก แล้วก็ออกหลายๆ เด้ ปีนี้มันเป็นบ่ออกเนาะพี่ฟิล์ม ก็เลยรู้สึกว่าแบบ หรือว่ามันสิบ่ออกก็บ่จัก ปีนี้แม่ติ๊กบ่ได้มาพ่อพี่น้องจ๋า ก็แบบนี้แหละ เห็ดก็จักออกบ่ออก ปีนี้เป็นตาเห็ดออกหน่อยก็เลยบ่ได้มา
เบิ่งสถานการณ์ทางนี้ก่อนเนาะ
เห็ดออกหน่อยก็เลยบ่ได้มาจ้ะ ปีนี้น่าสิบ่ได้เบิ่งแล้วแหละ น้องอิ๋วว่าน่าสิบ่ได้มาเลยแหละจ้ะ พ่อพี่น้อง แม่น น่าสิบ่ได้เบิ่งแหละพี่ฟิล์ม เพราะว่าเบิ่งแล้วมันบ่โอเคนะ มันก็เป็นตาบ่เวิร์ก แต่ถ้าเกิดว่าเห็ดออกหลายพุ้นละจ้ะ อาจสิมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ ก็บ่แน่จ้ะ เดาบ่ได้น้องอิ๋ว อย่าว่ายากเลย เดาบ่ได้เลยจริงๆ
เดาบ่ได้เลยว่าเห็ด
แม่น บ่แม่นบ่ยาก บ่แม่นว่าเดายากเด้ เดาบ่ได้เลย ปีนี้ ไม่ว่าเห็ดบ่ออก หรือจั่งใดก็บ่รู้ เอ้า ก็ลุ้นกันไปจ้ะ คันออกก็ได้เก็บ ถ้าบ่ออกก็บ่ได้เก็บปีนี้
แมว
สำหรับคนที่ออเดอร์มาต่างๆ ก็รอก่อนจ้ะ รอก่อน รอเห็ดออกก่อน เดี๋ยวเห็ดก็ออกแล้ว รอก่อนพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จักสิอันนั้น สำหรับคนที่ออเดอร์มากะ ถ้าเกิดว่าออกกะสิได้ส่ง แต่ถ้าบ่ได้ออกกะคือบ่ได้ส่งเด้อจ้ะ <laughs> บัดนี้เดี๋ยวน้องอิ๋วสิเอาไปล้างแล้วก็แกงสดฮ้อนๆแล้วกันเนาะ ได้เห็ดปวกมาสองสามดอก พอได้แกงตึงกันพอนัวๆ ล้างดอกบานๆก่อนเลย เดี๋ยวมันสิอมขี้ตม สองน้ำพุ้นจ้ะ ดอกเห็ดปวกเอาไว้ท้ายหมู่เลย เอาให้มันแช่น้ำให้ดินเปื่อยก่อน
มันจะล้างง่าย
โอ้ย จะแม่นเว้าแข่งกันแท้
นกกับคนบ่
เออ คนก็เว้านก
เอียกอะเอียกอะ
แม่น คนก็เว้านกก็เว้าบัดนี้ แข่งกัน เอ้า ล้าง ล้าง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาจั่งมาแกงจ้ะ จิ จิจิ โอ้ จิจิ มาจ้า บัดนี้ก็สิพาพี่น้องหั่น อุ้ย แกงเที่ยงแกงบ่ายพอพี่น้องจ้า สดฮ้อนๆ พอได้แกง เห็ดระโงกผสมเห็ดปวกงานนี้ หมดดอกเลยเนาะพี่ฟิล์ม
แม่น หย่ำไปดอกเลย นี่ดอกใหญ่จั่งผ่า
ผ่าจักหน่อยบ่
แม่น ผ่าจักหน่อย มาดอกใหญ่โพด มันหย่ำยาก <laughs> เต็มปากเต็มคำ
คำตาสวดเนาะ
คำตาสวดแล้ว
หั่นก็พอได้แกงอยู่เด้
แม่น ได้หลายอยู่เด้นี่ หั่นออก
นี่ไข่ นี่ เห็ดปลวก ดอกเดียวพอแกง สะใจพุ้นนะ ขาว ตันปั๊วเลย หั่น
เฮ้ย ขาแน่นๆ เลยครับ
มาแกงจ้า ใส่พริกลงไป มื้อนี้ให้พี่ฟิล์มเป็นคนแกง
พ่อครัว
แม่น
พ่อครัว เพราะว่าเป็นเชฟมื้อนี้ครับ เชฟบ้านๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้อง แกงเห็ด
เชฟกระทะฮ้าง
อันนี้เชฟหม้อใหม่
ปรุงรสกันจ้า
น้ำปลาแดกครับผม ใส่ลงไปเลย
ใส่อีกจักหน้อย ให้มันนัวๆ หน่อยนึงพอ อ๋อ
นี่
ก็ใส่เป็นน้ำปลาแดกขวดด้วยจ้ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ
ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายแล้ว
ใส่หลายหัวโปกพอแล้ว เออ เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นเด้ เพิ่น โอ้ เฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นเนาะ
เฮ้ย
ระดับเชฟฟิล์มบ่
ระดับเชฟฟิล์ม
เฮ็ดเมนูอีหยังเป็นแหน่
แกงเห็ด ทอดไข่
ต้มไข่
ต้มไข่ ไข่ตุ๋น
ต้มมาม่า
ต้มมาม่า
ตอนนี้แหละ
หลักๆ ก็คือมาม่ากับไข่ กับทอดไข่ ต้มไข่นี่แหละครับ เฮ็ดเมนูง่ายๆ เฮ็ดเป็นแต่เมนูง่ายๆ นี่แหละ พอเฮ็ดสุกแล้ว มาเบิ่งขั้นตอนสุดท้ายครับ เฮาก็สิใส่ผักอีตู่ลงไปเลยครับ ได้กลิ่นหอม
ใส่หลายๆ เลยจ้ะ
ใส่หลายๆ จะได้หอมหลายๆ ครับ
เฮ็ดน้อยๆ ต้องใส่ผักหลายๆ
แม่น จั่งสิได้หลายเนาะ
แม่น พอได้ซดเที่ยงหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
แม่นครับ โอ้ พอได้ซดมีแฮง มาเด้อ บัดนี้เด้อ ซดฮ้อนๆ นำกันครับ ถือติบข้าวมาเด้อ
มาจ้า พ่อพี่น้องจ๋า แซ่บๆ นำกัน โอ้ย แซ่บๆ กับพี่ฟิล์ม
แซ่บๆ กับพี่ฟิล์ม
ลุยเลย
ลุยเลย
ซดปันพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เอาตอนใดดี เห็ดระโงกเนาะ นี่
เอาเลย เมื่อกี้นี่พี่ฟิล์มไปไสมา ไปเก็บเห็ดมาบ่ เต็มไปแป๊บเดียวคือว่าเต็มตะกร้าแหละ
เก็บเห็ดมา
<laughs> เบิ่งดูนี่
เต็มตะกร้า เห็ดถ่านนี่นี่
เห็ดถ่าน ไปแป๊บเดียวเนาะ
นี่เห็ดไร เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน
เออ เห็ดถ่าน
ดอกบักใหญ่
ดอกบักใหญ่ ไปแป๊บเดียวจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า
เก็บมาสดๆ เลย
เออ เดี๋ยวเฮาค่อยแกงอีกหม้อนึง
แม่นครับ
เห็ดถ่านเนาะ ดำปื้อๆ เลย
แม่น
โอ้
ดอกบักใหญ่
ป่องอื่นมีนอน บ่มีบ่ นี่ ตัวนี้ก็ยังนอนอยู่ข้างนอก
ขี้ปลวก
อันนี้ชื่อน้องแต้มเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้
เพราะว่าเพิ่นมีจุดอยู่กลางหน้าผาก อันนี้น้องแต้ม
โตหมดแล้ว แล้วก็อันนี้น้องขวานฟ้า นอน แซ่บหลาย
กรุบกรุบกรุบ
ขึ้นนะ
ผ่าแต่ข้าวเหนียว บ่ได้อัน บ่ได้นึ่งไว้ครับ
มื้อนี้เฮาหุงข้าว
แม่น หุงข้าว
อ่ะ อีกจักคำ อีกจักคำ เห็ดปวกมา เห็ดปวกมา
เห็ดปวกมา อยู่ไส เห็ดปวกอยู่ไส
เอ้า อยู่ป่าพุ้นตั๊ว หยอกหยอก
นี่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  เห็ดปวก เห็ดปวก
อ่ะ แซ่บ กินหลายก็แซ่บหลาย เหลือไว้ให้น้องอิ๋วซดมั่ง นี่เด้ <laughs> อ่ะ พี่ฟิล์มลาให้พี่น้องจ้า พี่น้องเบิ่งดูนี่ อยากให้มันสูงๆ ก็เอาถ้วยมาใส่
เอาถ้วยมาฮอง
แต่มันก็คว่ำ เอาพี่ฟิล์มลาให้พี่น้อง เพิ่นบอกว่า อันอยากกินถ้วยซ้อนกันเด้อ มาสิได้ผัวหลายคน เดี๋ยวพี่ฟิล์มจะได้ผัวหลายคน
ผัวฝรั่ง ผัวฝรั่ง
บ่เป็นหยัง เอามาลองซื่อๆ อ่ะ
เอา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋ว พี่ฟิล์ม แล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปนำเด้อครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า